10 ลิตร
10 ลิตร
A
A
5 ลิตร
5 ลิตร
B 5 ลิตร
B 5 ลิตร
ถังมันบอกแล้วนี่
ถังมันบอกแล้วนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ถังมันบอกนี่
ถังมันบอกนี่
1.9
1.9
876
876
5 5 อยู่นี่
5 อยู่นี่
นี่มาฮอด 9 ลิตร ลิตร
5 อยู่นี่
5 ลิตรตรงนี้ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ
ตรงนี้
น้ำใส่
มันน้ำใส่
นี่ ใส่น้ำกิน พอ B 5 ลิตร
B 5 ลิตร พ่อ
เออ เดี๋ยวพ่อผสมให้ดู
ผสมให้ดู
พ่อสิผสม A B ก่อน
B ก่อน
เนี่ยเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่น้ำ 5 ลิตร มันสิเป็นสูตรของมันอยู่
เป็นสูตรของมันอยู่
เนี่ยครับ
นะครับ
เนี่ย B1 B2 B3 B4 B5 B6 B7 B8 ทั้งหมดแปดถุง ผสมใส่ในนี่ เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นสีใด มาเบิ่งกัน
สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 10 โอเค จบแล้ว
นี่เริ่มจาก B1
เริ่มจาก B1
เทเลย
เทเลย จำจาก B2
ต่อด้วย B2 เทเลย
เทเลย จำจาก B3
ต่อด้วย B3 เทเลย
เทเลย
ผสมพร้อมกันเลยครับ พร้อมกันทุก B เลย บ่ต้อง
B7
คนดู คนเดียวพอ B4
B4
อาหารพืช พวกนี้คืออาหารพืชครับ
อาหารพืชครับ
นี่ B5
B5
เป็นสีเขียว
สีเขียว ใส่ลงไป ให้เป็นสีเขียว
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
B6 มา
B6 มา
คือจั่งผงชูรสนะครับ เหมือนผงชูรสเลยค่ะ
ผงชูรสเลยค่ะ
B6
B6
B7 มา
B7
B7 จะเป็นสีฟ้า
แต่ละสีฟ้า เทลงไปเลย น่ารักมาก
B8
5 4 8 โอเค จบแล้ว 5 4 8
C B 8 B 8
C B 8
เออ B 8 จบแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ทีนี้ คนครับพี่น้อง คน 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 มันสิละลายหมดทุกเม็ดเลย คนให้มันเป็นละลายหมดทุกเม็ดเลย นี่ปุ๋ย B
B
B นี่ ตัวนี้
B ตัวนี้
A จะเป็นน้ำสีดำๆ นี่
ตามน้ำสีดำๆ นี่ ให้เป็นใจสีแดง สีแดง ให้เป็นใจสีแดง เป็นใจ
มาเบิ่งบาดนี้
มาเบิ่งบาดนี้
นี่ครับ ไม่มีตะกอน น้ำใสปิ้งเลย
ใสปิ้งเลย
สีเขียวพร้อม สีเขียวน่าทาน ใส่น้ำแข็งไปคือสิ ขายถุงละ 10 บาท ใส่ตู้เย็นไว้ เป็นหวานเย็นได้เลย เฮ้ย บ่แม่นของกินนะครับ ปุ๋ย 5 ลิตรได้สามขวด สามขวดกับอีก
สามขวดกับอีก
ครึ่งลิตร
ครึ่งลิตร
โอเค
โอเค